อะไรที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จล่ะครับก็ คงไม่พ้นความพยายามความอดทนถ้าเราท้อแล้วถอยเนี่ยเราก็ไม่ถึงจุดหมายผมก็บอกว่าผมเหนื่อยมาเยอะผมเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ยผมผ่านมาเยอะ ครั้งนี้ก็ชกอย่างสวยงามทุกไฟครับชนะได้เหรียญทองกลับมา มีอยู่วันหนึ่งมาเจอคุณลุงคนหนึ่งครับที่ เดอะมอลล์บางกะปิ ผมเนี่ยเป็นนักมวยที่ชกคิงส์คัพเยอะมากประมาณ แปดถึงเก้า ปี ก็ลุงคนนี้แกดูผมชกทุกปี หลังจากที่แกดูทีวีว่ารู้ว่าผมจะเลิกชกมวย แกก็เดินเข้ามาทัก สมจิต ถ้าสมจิตเลิกชกมวยลุงก็จะเลิกเชียร์นักมวยแล้วจะไม่เชียร์ใครต่อไปแล้ว เพราะสมจิต เลิกแล้ว เรารู้สึกเฮ้ยเรามีอิทธิพลกับเขาขนาดนั้นเหรอเขาเชียร์อยากให้เราชกต่อก็มีเหตุการณ์อื่นทั่วๆไปนะครับก็มีวัยรุ่น ให้กำลังใจ แล้วก็บอกสมจิตสู้ๆนะอีกสี่ปีไม่ไม่สาย ที่สะดุดใจที่สุดคือครอบครัวนะฮะครอบครัวบอกว่า พี่ไม่ไม่ลองสู้ต่อไปละอีกสี่ปีไม่นานหรอก เพราะว่าพี่แพ้เนี่ยไม่ได้แพ้เพราะว่าพี่หมดสภาพ เพราะพี่แพ้เพราะพี่สู้เขาไม่ได้แพ้เพราะพี่เกรงแพ้แพ้พี่กดดันแต่ฝีมือพี่ยังดีอยู่นะ ถ้าพี่เลิกไปพี่ไม่เสียดายฝีมือเหรอ แค่นั้นแหละฮะ ผมก็เอาภาพเก่าๆที่ทุกคนมาเชียร์รวบรวมไปก็รู้สึกว่า อ่ะตัดสินใจอีกครั้งนึงแล้วกัน กลับมาสู้ใหม่ มองตัวเองในกระจกแล้วก็พูดกับตัวเองว่า จะกลับมาสู้ใหม่ในอีกสี่ปีข้างหน้าที่โอลิมปิกที่จีน แต่อีกสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเป็นหนทางที่ยาวมากสำหรับตัวผมนะแต่ผมก็ ตั้งปณิธานมาแล้วก็ต้องลองดู ลองสู้ดู ก่อนที่ไปโอลิมปิกนะครับก็รู้สึกว่าผมเนี่ยจะซ้อม เหมือนเดิมซ้อมคล้ายๆกันแต่ว่ามาเรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ด้านกีฬาที่บอกไปเยอะขึ้นนะครับมีการทำสมาธิเยอะขึ้น มีเรื่องความคิดบวกให้เยอะขึ้น เมื่อสมัยก่อนที่ก่อนจะไปโอลิมปิกนะคิดอย่างเดียวว่าจะต้องชนะจะต้องชนะจะต้องไม่แพ้จะต้องน็อกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เรา ตั้งบรรทัดฐานตัวเองไว้สูงมองเป้าไว้สูงแล้วเราก็ทำไม่ได้แล้วก็เสียใจแต่ครั้งนี้เรามองเป้าไว้ว่า ชกให้ดีที่สุด ชกให้ ให้สวยงาม ชกให้ได้ตามฟอร์มที่เราซ้อมมาแค่นั้นเองแพ้ชนะ ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เราก็ไม่เครียดไม่กดดัน แล้วก็ทำให้ผลงานเราออกมาดีครับ สุดท้ายก็กลับมาใหม่นะฮะกลับมาคัดตัวติดทีมชาติใหม่ ชกทำฟอร์มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมมาเรียนรู้อะไรใหม่ๆวิทยาศาสตร์เรื่อง weight training วิทยาศาสตร์ด้านโภชนาการ วิทยาศาสตร์เรื่องจิตวิทยาก็มาเรียนใหม่ศึกษาใหม่ แล้วก็กลับมาชกใหม่อย่างสง่าผ่าเผยครับ กลับไปที่โอลิมปิกที่ ปักกิ่งครั้งนี้ก็ชกอย่างสวยงาม รู้ตัวว่าชนะก็รู้สึกว่าความภูมิใจว่า เราเนี่ยมีความพยายามนะครับไอ้ดีใจมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสะใจเป็นการสะใจมากกว่าสะใจตรงที่ว่าเฮ้ย เนี่ยความพยายามเรามีมันถึงจุดหมายจริงๆขอแต่เราอย่าเพิ่งท้อแท้ถ้าเราท้อแต่เราไม่ถอย เราจะค่อยเดินทีละขั้นละขั้นไป เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเองภูมิใจที่เรามีความอดทนจนมาถึงทุกวันนี้ถ้าเราเลิกไปแล้วเนี่ยคงไม่มีคนชื่อสมจิตแน่นอน นะครับ ร้องไห้ครับร้องไห้ ร้องไห้ตรงที่นักข่าวเขามาถาม ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ เรากลับมาแล้วชนะครั้งนี้ผมก็บอกว่าผมเหนื่อยมาเยอะ <laughs> ผมเจ็บมาเยอะอะไรเงี้ยผมผ่านมาเยอะ ก็รู้สึกว่าเราเป็นคำพูดที่ผุดมาจากข้างใน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรออกไปครับกลับมาเมืองไทยเขามาล้อเรายังงงๆ
ผม ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะ แต่ผมอดทนผมพยายาม ขอให้ทุกคน สู้นะครับสู้แบบผม
สุดท้ายมันเป็นคำพูดของเราเอง บรรยากาศรู้สึกว่าเราคนไทยคนหนึ่งครับ ได้ประกาศให้กับโลกได้รับรู้นะครับเพราะวันนั้นมันเป็นวัน มวลมหาประชาชนเลยดีกว่า ทั่วทุกโลกนะครับมาดูกีฬาโอลิมปิกนะครับเขาเห็นธงชาติเรายืนขึ้นอันดับหนึ่งแล้วเรายืนบนที่รับเหรียญทอง รู้สึกว่าข้านี่แหละ เป็นตัวแทนทีมชาติไทยเอาเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยกลับไปเมืองไทย นำธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเสาแล้วก็นำรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ขึ้นสู่เวทีให้ทุกคนรับรู้นี่คือ พระเจ้าอยู่หัวของคนไทย ซึ่งเรารักที่สุด บอยเขารับรู้รู้สึกว่าโอ้โห ชีวิตนี้มีครั้งเดียวที่ได้ทำแบบนั้น ครับคงไม่มีโอกาสได้ทำประกาศให้โลกรู้แบบนี้อีกแล้ว ครั้งหนึ่งของนักกีฬาได้ทำรู้สึกว่า ภูมิใจไม่เสียชาติเกิดครับ อะไรที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จล่ะครับก็ คงไม่พ้นความพยายามความอดทนความมีระเบียบของผม แล้วก็ความที่ผมเป็น ลูก ของคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงผมมาดี นะครับ ถ้าผมไปอยู่สังคมอื่นสังคมอื่นที่เป็นพ่อแม่ที่ทะเลาะเบาะแว้งสังคมพ่อแม่ที่ ไม่ดูแลลูกไม่เอาใจใส่ลูก ผมเชื่อว่าผมก็เป็น นักกีฬาไม่ได้ดีแน่นอน เนี่ยความพยายามเรามีมันถึงจุดหมายจริงๆขอแต่เราอย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้าเราท้อแล้วถอยเนี่ยเราก็ไม่ถึงจุดหมายถ้าเราท้อแต่เราไม่ถอยเราจะค่อยเดินทีละขั้นละขั้นไป เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายเองภูมิใจที่เรามีความอดทนจนมาถึงทุกวันนี้ถ้าเราเลิกไปแล้วเนี่ยคงไม่มีคนชื่อสมจิตแน่นอน นะครับ
ครับนั่นคือสมจิตร จงจอหอนะครับต้องฟันฝ่าอุปสรรคและต้องมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ความไม่ย่อท้อของเขาทำให้สุดท้ายเขาประสบความสำเร็จได้เหรียญทองโอลิมปิกตามที่เขามุ่งหวังทั้งทั้งที่ณวันนั้นเขาอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าสนใจสำหรับสมจิตร จงจอหอคนนี้ครับเราจะติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมกลัวนักชกที่ รูปร่างสูงๆนะที่สูงกว่าเรา รู้สึกว่าช่วงชกเขายาวกว่า ไฟท์ที่กดดันที่สุดก็คงจะไฟท์ โอลิมปิกปี สองพันสี่ แหละฮะที่แพ้แพ้เพราะความกดดัน ครับ ค่าตอบแทนผมได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะ